กราบสวัสดีชาว FIFA MOBile ทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปทำทีมสาย pass นะครับผมตั้งแต่ pass เอ่อไล่ตั้งแต่น่าจะเป็น TOTS เลยมั้งนะครับน่าจะเป็นเก่าที่สุดแล้วนักเตะทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับเบนเซม่าอันนี้จะเป็นของ part ตอนตัวทองเข้านะครับผมเนสเวดก็เป็น part ณปัจจุบันนะครับผม เบอร์โดซิวาก็คือ part ucl นะครับผมไอตัวนี้ก็คือเป็น part ของเซนเทเรียลนะครับผมวิทนะครับ ส่วนโมดิตเป็น part ของ TOTS นะครับผม part tots ชาบี้อลอนโซก็เป็น อ่า part ปัจจุบันนะครับแต่ว่าเออผู้พูดผิดเนสเวดคือ part ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ชาบี้อลอนโซจะมานะครับผมเปเป้ก็คือ part ปัจจุบันที่หมดไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมนะส่วนโซแคมเบลอันนี้คือ part ของ Hall of Legends นะครับผมทิปเปียอันนี้ใครใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะพอดีเถียงกันอยู่ในไลฟ์อยู่แต่ว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยพี่ทิปเปียมันคือตัวใน part ผมก็เลยเอามาเล่นแต่ที่จริงผมก็มีฟิล์มปองนะครับนะผมไม่รู้จริงๆว่าทิปเปียเนี่ยมันอยู่ใน part ไหมถ้าถ้าผมจำไม่ผิดผมจำได้มันอยู่เวลหนึ่งมั้ง นะครับพอปลดล็อกปุ๊บเวลหนึ่งมันจะได้ทิปเปียเลยนะครับใครจำได้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะนะครับสำหรับตัวของทิปเปียเดวี่อันนี้เป็น part ของ TOTS ของบุนเดสเลกานะครับผมนะส่วนเชสนี่อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกันน่าจะอยู่ใน part แน่ๆคือเป็นตัว part แน่นอนนะครับผมเชสนี่นะแล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งคือโกเบลแต่ว่าผมเลือกเชสนี่นะครับผมนะค่าเคมีทั้งหมดนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ไม่เต็มนะครับผมแต่บอกเลยว่าเล่นสนุกมากนะครับสำหรับนักเตะชุดนี้ การ train ของผมก็จะ train เป็นบางตัวนะครับผมไม่ได้ train หมดอ่าไม่ได้ train แค่ผู้รักษาประตูเนาะแล้วก็ไม่ได้ train ตันสามสิบทุกตัวนะครับผมก็จะประมาณนี้ค่าทีมอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะครับ over team หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับผมที่มันเยอะเพราะว่า skill boost ผมยี่สิบด้วยนะฮะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนการเล่นในเกมจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันผมบอกเลยว่าสาย pass นี่ทุกวันนี้เล่นกันสบายๆครับผม ใช้ตัว pass เนี่ยเล่นได้ยันเซิร์ฟลีนะครับผมนะไปดูกัน
Nos han traído jamón y el balón a punto de rodar. Soy Lama y el
ไม่นะโอ้โห
es González.
เกินปุยมุย
Un día más les vamos a acompañar González y Lama. Sí, ya sé que somos pesados.
โอ้โห
Ahí vemos el Manchester United.
เอาแล้วเกมนี้แหละ
Al Manchester United.
Venga, venga, que ya es hora de que nos dejemos de cháchara y empecemos con el partido.
มาสู้ตายเอามาดิ ไปก่อนหนึ่ง
Benzema en el área. ¡Ay, portero, portero! Se hizo grande y salvó el mano a mano. Y quién sabe si el partido.
แคมเบลไปลูก
Hay que tener mucha habilidad para salir victorioso en esas acciones.
อือ ไม่ได้
Ha fallado el
เออใช่เจอสุลต่านครับ
Pues no será porque no lo ha hecho bien, ¿eh?
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราเราได้ทักก่อน
Pero...
แต่มันยังไม่เป็นประตูดิเลย
Zanetti con el cuero.
โอไวลานไปไหนจ้า
Entra bien y manda la pelota al lateral del campo.
เจอของจริง ยังไม่เริ่มก็หวั่นซะแล้วไหมก็ดูดูดูทีมเขาสิ ดูแค่ทีมเขาก็น่าหวั่นไหมล่ะนั่นน่ะ แล้วเปิดโขกด้วยอ้า
¡Gol, gol, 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 gol!
โบ้มาดูช่องเหลมแล้วเหลมพูดถึงโบ้แบบนี้โบ้ไม่ชอบนะเข้าใจไหมโบ้มีแค่โบ้คนเดียวพอ
เอา อ๋อโทษทีโทษที โบชอบอืมโอ้โหโดนไปหนึ่งเม็ดก่อนโดยฮาแลนด์ ชิบหายเลยโยนไป
La jugada puede estar ahí.
ไม่ได้
Despeja contundente.
เอาได้นะอย่างนี้
Muy buena presión en campo contrario.
เอาให้หน่อยเบนซิมาโอ้โห ใช่ครับประตูไม่ไม่ต้องอัพก็ได้ครับผม จัดให้มาดิหัวมาหัวกลับ
Bolito para cada
โดนผมไปเด้
uno en el luminoso.
โดนผมไปเด้ ไหนวะ ตอลงตอเลสเนี่ยเอามาจัดให้หน่อยดิ อยากโดนอยากโดนเฮียตอสยิงว่ะ แล้วสองพันกว่าล้านไอ้เด็กโดนยิงว่ะ
Vinicius. A encarar la portería. Vinicius podría encontrar un pase.
อุ้ยฮาแลนด์
Mete un balón en la zona de peligro.
มาเด้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ตอสอุ้ยพี่ตอสใจเย็นพี่ เด็ดเด็ดไป
Bernardo Silva.
ฮานแน่
Pueden adelantar a su equipo.
เอา ผมเล่นในในคอมครับก็เล่นเล่นมันจะเอาหน่อยเออตัวเดียวต้องโอ้โห
Y qué bien la ha parado.
ขึ้นเทคตัวเดียวเลย อีกที ไม่ได้เป เป้ถกไว้ก่อนเบอร์นัน
No ha dudado en sacarse la pelota de encima.
โด ขึงเข้าใน ครับสวย เบนมาเบนมาลูกนี้โอ้โห
Estirado el guardameta. El balón iba a gol. La intenta sacar, pero sigue el peligro.
โอ้โห
Juega Pavel Nedved. Benzema. Benzema.
เออสักทีดิสักทีดิ โอ้โหจอยสองพันกว่าบาทครับสักทีสักที มาแล้วขึ้นลำแล้วครับ
Pone.
โอ้โหมึงเซฟแบบ
Increíble lo que acaba de hacer este
เอาให้หน่อยเอาให้หน่อย
contrincante.
แบ็คแคมมาไปไหนโอ้ย ชิบหายละ
Pues el balón cambia de manos y ahora
กุลิต กุลิต
se invierten las tornas.
อ๋อ อุ้ยยิงติดกันเอง <laughs> นึกว่าจะแน่ว่ะโอ้โหนักเตะ
El equipo fuera de juego.
โอ้โหนักเตะราคาแพงขนาดนี้ไม่รู้ใจกันเลยเขาเรียกว่าแบบนี้คือโค้ชเนี่ยไม่ไม่ให้นักเตะปรับความเข้าใจกันนะ นี่มันต้องจากผมนี่เข้าใจป่ะ สวัสดิการมันดีกันนักเตะมันเลยใจสู้นะของเรานี่นักเตะเยอะแต่สวัสดิการไม่ดีหรือเปล่า ครับไปวิทย์ไหม
Wirtz.
โมดิตไหมโอ้โหการต่อบอล
Proximidades del área.
การต่อบอลแบบช่ำชอง ปึ๊บปึ๊บนี่ไงหลอกหลอกกันไปแต่ไม่ไปโอ้โหแล้วดูกันเขาเขาเขาบอลของเขาครับครับ ครับครึ่งโอ้โหไม่ได้แต่ยังได้ทุ่มยังได้ทุ่มเยอะ
De banda.
เอ้าเอ้าได้นะเนี่ย ตรงกลาง ได้นะเนี่ยโอ้โห
Envía lejos el
อ้าวยังเป็นเกมบุกของทางฝั่งแหลมสิงห์อยู่ครับผมเบอร์โด
Bernardo Silva.
เฮ้ย คืน ออกมา
Wirtz. Busca la oportunidad con paciencia, sin precipitarse.
อุ้ย โล่งแล้วโล่งแล้วโล่งแล้วตรงกลางโล่งแล้วตรงกลางโล่งแล้วโอ้โห อุตส่าห์ล่อออกมาริมเส้นได้ โอ้โหล่อเมื่อกี้คือตรงกลางโล่งแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว ยกข้ามมา หาหาเล่น
¡Y gol! Empata el United, habla en el electrónico.
เบนเซม่าครับ ครับเดนเวด
Cambios en el equipo del United. Esto le pone interesante, el resultado es de empate a dos.
ครับ เบนมาเบนมาเบนมา เบนมามาดิเบนมา
Definitivo.
มาว่ะ โอ้โหกอเรก้าเปียโรกอเรก้าครับกอเรก้าโอ้โหดูครับเบนมาเบนมาพลิกหนึ่งเบนมาเกี่ยวไปอีกหนึ่งแล้วพลิกอีกหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยเลยครับน้าตาบอกว่าไอ้ยา ชิบหายเลี้ยว
Disfruten de la repetición.
Este gol, Paco, va a hacer daño.
Y tanto, ambas aficiones ya daban por bueno el empate.
ครับ คุยเขาเขาก็เบนมานะ
Falta otra gran sorpresa para que el encuentro no termine así.
เนติ โยนเข้ามา
Mal que la ha cortado.
เอาอีกเม็ดไหมเอาอีกเม็ดไหม เอาอีกเม็ดไหมอย่างนี้เอาอีกเม็ดเปล่า อีกเม็ดนะเนี่ยอีกเม็ดนะโอ้โหไม่ได้ว่ะ
Teo Hernández.
ชิบหายละหรือว่าเขาจะสนองให้ผม เอ้ยสวยเอ้าเอ้าเอ้า
Señores, entremos en el descuento.
ได้อยู่ผมได้อยู่
Minutos serán de
เน็ตไป ริมเส้นเบิร์นโดพลิกนี้หนึ่งโอ้โหไม่ได้แต่ชนะครับผมจีจีครับโดนผมไปดี เอ็ก เค หนึ่งศูนย์
Un espectáculo. El gran González.
ครับสวยเออแต่โมดิตทำไมไม่ค่อยเห็นในเกมเลยวะ คิดเหมือนผมป่ะ เออผมเล่นมาสามเกมสี่เกมเนี่ยยังไม่ค่อยค่อยเห็นโมดิตเลย ตอนนั้นเด่นหมดเลยครับ
Silva. Mueve bien el balón.
มันดูไม่ค่อยมีส่วนร่วมในเกมเลยวะ อุ้ย my god ซ้ายขวา
Cambio de posesión.
ใจเย็นเอา
Bernardo Silva. Pueden adelantar a su equipo.
นี่ผมกล่าวแบบสไลด์ดักบอล
Pero ojo, que llegar a esa posición con opción de tiro No es tan fácil como pueda parecer.
Este lo tiene casi hecho.
เอาดี เอาดี
Jugada.
ผมการสไลด์ดักเว้ยเมื่อกี้โอ้โหหลังหักเลยกู
United iban por debajo, pero han marcado el gol del empate.
เอาคืนเอาคืนเร็วครับเอาคืนเร็วโอ้เบนเซม่าป้อนสวยให้เนตเวทแล้วลูกนี้ดีดด้วยซ้ายไปเลยไม่ต้องจับด้วย
Coloca para el disparo. Desde ahí poco margen de error y la verdad es que estuvo muy fino.
เสียไวได้ไวเหมือนกันครับผม
Al marcador, empate a uno.
มาว่ะเนตเวทมาเด็ทิปเปียจิ้มไว้
Desvía el esférico.
ครับ ไม่ฟาวเบิร์นโดทิวาไปเบิร์นโดเบิร์นโดเบิร์นโด
Silva.
เบิร์นโดคอร์สไปเสาสองเนตเวทโอ้โหมันไกลเกินนะดิเอาชาบี้อลอนโซได้ครับ ครับมาที่โมดิตโมดิตม้วนหนีมาที่เบอร์นโดเบอร์นโดหลอกหนึ่งหลอกสองโอ้โหไม่ได้ว่ะ
Pelota ha tocado un hombre
ได้ทำไงให้มันส่งบอลแล้วเป็นเส้นไปเปิดอ่าอะไรวะจำไม่ได้เบอร์เบนซิม่า
Que hay que mandarlo a la
เขาเคลียร์เลย โอเคชิวๆครับเอาบอลลงเล่นชิวๆโมดิตสวยเป๊ะ
Pepe, Benzema,
สามเหลี่ยมโอ้โหลูกนี้โอ้โห การเซตเกมแบบ ทำไมวันนี้แหลมมันต่อบอลดีจังวะ ดูโอ้ดีดกันโอ้โหการดีดแบบเหมือนรู้ใจมากครับแล้วก็ยิงเบาๆไปเสาสองยิงด้วยสมองไม่ต้องยิงด้วยความแรงนะครับผม สองหนึ่ง โอ้โหนี่ต่อบอลดีจัด
Se lleva el balón con peligro. Está buscando los apoyos.
ใจเย็นน้อง
Puede ser el
โอ้หมายก็โอ้โห ล่อเข้าเสาแรกกูเลย
gol
ล่อเข้าเสาแรกเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ผมเข้าพวดครับทีเปียยืนยืนงงมาไก่ตาแตกเลย
Ya lo ven el
ไปอีกทีลูกทะลุถุงยาง ไม่ได้แล้วเขารู้ทันด้วยเมื่อกี้เขาวิ่งดักและเขาแทงมาหาเนเด็ดโอเคหมดเวลาก่อน โคตรหรอยหรอยว่าหรอยป่ะ อุ้ยเล่นดีจัดแต่เขาก็เอาเหมือนกันเขาก็ดอกชะงักผมเหมือนกันเมื่อกี้ โอ้โหสัก
Golazo, remate de cabeza perfecto.
Tenemos ya la repetición del gol con ese centro que iba muy bien medido y ha marcado con un buen remate de cabeza.
โดนแล้วว่ะโดนแล้วว่ะ
United.
ชิบหายแล้วว่ะท่าน เบนเซม่าไป
Me encanta cómo el United combina.
ไม่ได้
Aquí termina la jugada ofensiva y ahora toca defender. Intentó abrir a la banda.
Pero le faltó ajustar bien el tiralíneas. Benzema.
โอ้โห ข้าจะต่อบอลแบบช่ำๆกาก้าเขาโอ้โอ้ my god เข้าพวด อุ้ยโอ้โหสวยมากเชนนี่ จัดทีมนักเตะที่สุ่มได้บ่อยๆมารวมกันโอ้โหมันใครบ้างล่ะ แน่ๆก็บูโน่เอาล่าสุดเลยบูโน่สลาตัน หนึ่ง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  ตอนนี้เอาตรงนี้ก่อน เบอร์นันโดได้ไม่ได้อยู่ได้อยู่ซ้ายขวาพี่ก็ยังพอได้ นี่แงะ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  เสมอเสมอ โอ้จ่ายบอลนิ่มตาอยู่ลูกนี้แล้วก็เฟกมาหนึ่งทียิงไปแล้วสอง
Definiendo con un disparo tremendo.
วิทมาเน็ตเวท ครับ ไป อุ้ยแรงเกิน อู้แต่เขาเข้าสอง เฮ้ย กดผิดนะเมื่อกี้ มันมีที่มันให้ที่เปียมาดิ ทิปไม่ทิปไม่รู้แต่ตอนนี้สี่สามไปแล้วแล้วชกมวยให้ดูแยบซ้ายแยบขวาแยบเข้าไปที่หน้ามึงเลยละกัน โอ้โห แคมเบลลูกนี้ก็เต็มหัวครับน้อง สี่สาม ไป ปิดฝาโลงหน่อยเยี่ยม หลอกหนึ่งหลอกสองเยี่ยมมากปิดฝาโลงไปเลยห้าสามครับผมเกมนี้โอ้โห โอ้โห หลอกมาหนึ่งแล้วก็โยกหนึ่งโยกอีกหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับนักเตะสายพาร์ทของเราสำหรับผมนะผมบอกเลยว่า ผ่านทุกตำแหน่งเบนเซม่านี่โอ้โห เข้าซ้ายเข้าขวานี่คมกริบเลยครับผมนะครับแล้วก็เล่นแต่ละเกมเจอกับทีมโหดทั้งนั้นนะครับผมอย่างไฮไลท์ที่ผมมาให้ดูนะครับเจอกับทีมโหดก็ยังดันไหวนะครับเจอกับทีม over หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดก็ยังดันไหวนะครับแต่มันอาจจะอยู่ในจังหวะเกมด้วยบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนะแต่ผมบอกได้เลยว่านักเตะ pass concept มันแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับนักเตะ pass แทบทุกตัวเลยนะครับผมเก่งทุกตัวนะครับ ถ้ากองหลังเนี่ยถ้าคุณไม่กด speed ถ้าคุณไม่เข้าพวดยังไงมันก็เล่นได้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโหดตัวกากก็แล้วแต่แต่ผมบอกเลยว่า เอ ไอ ตัว pass อ่ะมันดีกว่าตัวปกติแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับจริงๆครับอันนี้ confirm ให้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ นักเตะทั้งหมดนะครับทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับผมหากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้กับผม Laemsing ขอบพระคุณมากที่รับชมจนจบขอบคุณมากครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือว่าแนะนำก็ได้เลยครับ สำหรับคลิปหน้าอยากให้สำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนสามารถคอมเมนต์แนะนำแนวทางการทำคลิปได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณมากครับ
I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we